เราจะมาเล่น Minecraft 100 Minecraft 100แต่ผมเล่นแค่ยังไม่รู้ไปดูกันเลยแล้วกันนะว่าจะกี่วันดี วันฟูคอพิเกตอินเตอร์เทนแม็กวีให้คนเรื่องเซเวอร์เซเวอร์เวเซเวอร์เวนะเซเวอร์เวไปผมสร้างโลกใหม่แล้วนะโลกหลังน่าจะปาไปแล้ว10 วันเป็นน้อยมาก โอ้ my god ผมไม่เคยทำ100 วันมาก่อน และผมก็ไม่เคยทำ100 วันมาก่อน ฮะพูดตุ๊ดเป็นการเกิดที่ใบองที่ดีนะเริ่มจากการตัดไม้ก่อนนี่คือวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งตัดไม้ไม่ไม่ยำมียำมียำตัดไม้ตัดไม้น่าเบื่อบ้านผมนี่ไม่ต้องพูดยากเลยนะครับบ้านใต้ดินไปก่อนใต้ดินดีสุดละปลอดภัยแน่นอน100% 100% ร้อยใช่ปลอดภัยแน่นอน100%เหมือน100 วันเราก็จะไม่ทำแบบไม่ใจนี่โอเคผมได้บ้านแล้วลืมไปยังไม่มีบันไดช่างมันแล้วกันก็หาที่อื่นอู้ตรงนั้นน่ากลัวเกินไปมากเลยอู้แกะแกะเราต้องคราฟโต๊ะคราฟมาเพื่อเอาดาบเฮ้ยแกอย่าเพิ่งหายไปไหนนะฉันจะตามล่าแกไปแกะนะโอ้โหแกะเกิดตัวหน้าเลยขอบคุณแกะแกะแกะเอาเนื้อมาขอบคุณสำหรับเนื้อและขนหมูป่าน้ำตาจะไหลเราได้ที่ซุกหัวนอนแล้วเยี่ยมที่ซุกหัวนอนน่าจะลากแกะสองตัวแบบนี่มันแกะแห่งแกะนำโชคนะว่ะ หมู่บ้าน โอ้ หมู่บ้าน หมู่บ้าน ถ้าเป็นในโหมดอมตะนี่ผมน่าจะแบบ มันน่าจะหายไปเลย ว้าว มีบ้านสองชั้น เนี่ยนะ หน้าตาดูแปลกๆฮะ ไม่เคยเห็นเลย โดนครีปเปอร์ระเบิดไปเนี่ย ไม่กอด บ้านอะไรเนี่ย ใครรู้ฝากบอกด้วย เขาน่าจะไม่เคยเห็นต้นกระบองเพชรมาก่อนนะ ช่างมันแล้วกัน บ้านดูแปลกจังเลย บ้านแปลกๆต้อง ใช่เลย ใช่ โอ้แมว แมว ไม่มีอะไรนอกจากเตียง สีส้มนี่แหละสวยดี ว้าว กล่อง ขนมปังต้องใช้ ถังน้ำก็ต้องใช้ อาริกาโตโอไซมัส ไปละ ไม่รู้ใครด้วยซ้ำ เจอหน้า อาริกาโตโอไซมัส ไม่มีอะไรนอกจากโต๊ะครับ ขอไม้อันหนึ่งด้วยนะ ไม่รู้อาจจะไม่ถึงวันด้วยซ้ำ อาจจะไม่ถึงวันนะกัน อาจจะไม่ถึงวันนะ ขอกราบมา ณ ที่นี้เลยว่าไม่ถึงวันแน่นอน แต่วันหนึ่ง พรุ่งนี้ได้เห็นแน่นอน 5-6 วัน เชื่อผม ผมไม่เคยโกหกใคร เชื่อผมสิ เชื่อผม ผมเป็น แกหายไปไหนเนี่ย อู้ ฮะ มันไม่ควรเกิดหรือเปล่า มันไม่ควร โอ้ ของหลุดน้อยจังเลย ต่อไปดิ ไม่เป็นไร ไอ้จน ทำอะไรพ่อหนุ่ม ยืดเลย ขอบคุณสำหรับขนมปังและเหล็ก ขนมเหล็กไง ขนมเหล็ก ครับ
อยู่ไหน
แป๊บนึงครับ ใช่ครับ แป๊บนึงนะ หาของแป๊บ เมื่อกี้ได้หนเลย โอเคครับ แป๊บนึง เฮดเกม ทำไม ทำไมผมรู้สึกว่าบ้านมันไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยเห็น What? เดี๋ยวดูดิ ใช้ได้นี่บ้านนี้ รสนิยมดี มีแผนที่ก็ต้องเอามี ดูซิว่ามีอะไร อะไรนี่ สร้างบ้านประมาณตรงนี้แล้วกันนะ โอเค มาร์คจุดแป๊บๆ โอเค ตรงนี้นะ แค่นี้นะทุกคน บาย